เออ มื้อนี้พบกับ
นะ
หมูหยอง
เนาะ
หมูหยอง นี่ นั่งลง
นั่ง
นั่งก่อน หมูหยองใส่แว่นตา
เดี๋ยวมันแล้วแต่เดี๋ยวไม่ใช่
มักแว่นตา
ลงมา
หันหน้านี้
ผมปิด
หันหน้ามาเอ้ย
ยัดลงตามันบังตา
แว่นตาตื้อ
เห็นไหมในก้อนแต่เป็นตามันนั่น
เอาก่อนนี้แว่นตามันใหม่ดู หยองมาหันมา
ไปแล้วไอ้เดียว
ไปแล้ว
ด้านนี้
เห็นไหมในติดมันตามันลงมาอัดตามันนั่น
ไอ้ จะกินถั่ว
ตาลงมา
หมูตุนจะกินถั่ว หมูหยองมานี่ หมูหยองมานี่เร็ว
หมดแล้วพอแล้ว
หมูหยอง
ไม่เอานี่
หยองนั่งลง นั่ง
นั่งลงนั่งลงก่อนนั่งลงก่อน
นั่งเร็วๆหมูหยองนั่งลงแม่
นั่งก่อน
เอาหยองได้ยินอยู่เบาๆนะ นั่งลง นั่ง
มันมีขนมซองภายใน
นั่งก่อน
สายตามันแล้ว
ใส่แว่นตา อันนี้หันมา หยองหันหน้าอันเนี้ย เอาออกแล้ว ไอ้คอนมันบังตามันเอะให้มันไหม
เอาออกเอาออกเออเออบอกลงไปเออ
เออ
มักแว่นตานะ